ตลอดเส้นทางนะครับ ตลอดเส้นทางสำหรับ พี่น้องประชาชนที่ทราบข่าว ก็ มารอชื่นชมบารมีมารอ กราบไหว้หลวงตา
ถามว่าจะให้
อันนี้ดีกว่าอันนี้สะดวกกว่าไหมครับ
พักตรงไหน
อันนี้ดีกว่า
เจ้าอาวาสบอกว่าพักในกุฏิ
เป็นห้องน้ำโยมอันนี้ห้องน้ำสงฆ์ตอนนี้
ส่วนหลวงตาบอกว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม ก็เลยว่าจะขอพักที่เมรุ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำทหารใช้ได้
ที่ศาลาพักศพ
ได้ครับ
แต่
อยู่ตรงนี้ครับ
เจ้าอาวาสบอกว่าห้องน้ำไม่สะดวก
นี่ข้างศาลานี่ก็ดี
ก็เลยว่าจะขอพักอยู่ที่ศาลานี้
อันนี้ก็ลงไปเหมือนกัน
ตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้ดีกว่า กว้างดี
ญาติโยมมาหลาย
เผื่อญาติโยมมา ญาติโยมมาเยอะครับ แล้ว หลวงตาไม่ถาม ท่านอาจารย์ด้วยว่าพรุ่งนี้เช้าจะบิณฑบาตด้วยกันไหม
ก็ปกติก็ อยู่มาก
ที่ห้า
ก็หลวงตาก็จะถามเรื่องบิณฑบาตตอนกี่โมงครับ เจ้าอาวาสบอกว่า บิณฑบาตตอนประมาณ6 โมง
บิณฑบาตกี่
ก็
ตี 5:30 ตี 5:15ก็6 โมงพอดี เรากำลังตีประชาสัมพันธ์เรื่อยๆอยู่น่าจะรู้
ท่านก็จะบอกว่าให้ญาติโยม มารอใส่บาตรอยู่ที่นี่เลยที่วัดเลยแล้วก็ประมาณ6 โมงตี 5:45ครับ จะเริ่มออกบิณฑบาต ที่วัด
เดียวก็ประมาณ9 โมง 10
พอดี คือหลวงปู่จะฉันแต่เช้าก็จะต้องเดิน
เช้าก็ได้
ฉันแต่เช้าก็ได้ ฉันเช้าก็ได้เหมือนกัน
ทั้งพร้อมหลวงตาก็ได้ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ก็ ทำพร้อมกัน
ฉันพร้อมกันได้
สององค์ครับ
หลวงตาถามว่าเจ้าอาวาส ปกติวัดที่นี่ฉันกี่โมงครับ ฉันมื้อเดียวแต่ตอนฉันตอนประมาณ9 โมง 10 โมง แต่หลวงตาบอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงตาจะฉันก่อนก็ได้ แล้ว
ได้กี่กิโลแล้ว
แต่เจ้าอาวาสบอกว่า จะขอฉันพร้อมกันตอนเช้าเลย ตอนประมาณ7 โมงตอนประมาณ หลังจากตักบาตรเสร็จ6 โมงครับ
วันนี้เกินนี่ห้าแล้ววันนี้30 กว่าแล้ว
วันนี้30 กิโล
5 กิโล5 กิโล
วันละ25 กิโลโดยเฉลี่ย ถ้าจะไปถึงไหน
ไปกลับไปนครพนมคืน
ครับ
กลับไปที่ เดินทุกปีลูก11 ปี แล้วทุกวันนี้จำวัดอยู่ที่ไหน อยู่ทุ่งนาอยู่องค์เดียว จิตใจของหลวงตานี่สุดยอด
จำวัดอยู่ทุ่งนาครับ ที่นครพนมองค์เดียว ไม่ทราบอยู่ตรงไหน
ครับ
หลวงตาส่งน้ำส่งอะไร
ครับผมไปสรง
ตาได้ส่งน้ำ
ครับ
เย็นนี้หลวงตารับญาติโยมไหมเย็น
แล้วตอนนี้หลวงตาอายุพรรษาเท่าไหร่แล้ว11
ที่
อ๋อตอนนี้หลวงตา11 พรรษาแล้วครับ ครับผม
จิตใจของหลวงตา
ครับ นี่เป็นการเสวนาของ หลวงตากับเจ้าวาดครับ โอเคนะครับ